ครับ สวัสดีครับ ชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลก เอา วันนี้มาซ่อมกับช่างใหญ่ในตำนานเนี่ยนี่ ช่างใหญ่ในตำนาน ว่าเล่นแมคโครแต่ก่อนหมู่คนในโซนนี่ เป็นไงครับ ผ่านบ่ผ่าน ให้ก็สร้างศูนย์คนนี้ <laughs>
ไปดูเอากวากกวากเข้านี่
นี่ครับ
แสดงว่ามัน
รูด
มันต่อแล้วมันยืดแล้วมันดึงกวากใส่มัน
ครับ มันเลยบ่ได้เห็นบ่ นี่ขาด
กวากขึ้นที่เก่าบ่ได้
ขาดคอรอครับนี่ โอ้ย ใส่งานหนักเนาะ เอา ท่านผู้ชมเอ้ย อันนี้ บายสีที่เขาเอิ้นนี่ ซื้อใหม่ครับ ว่าสิซื้อแต่ตัวมันขาด คูโบต้าไม่ขายให้ครับ ต้องขายเป็นชุด ขายเป็นชุด อันนี้บายสีพะนะว่า ดอกจอก เฟืองดอกจอก คือกันกับรถดำตัวนี่ไหม เอา ท่านผู้ชม เอา นี่ไหน
โอ้ย มันขึ้นได้ไหม
ฮะ
มีแค่ขึ้นได้ไหม
ซ่อมอีกแล้ว เอา เสียเงิน โอ้ย ได้เงินมาว่าสิรวยก็สิได้เสียเงินอีก เอา นายเว้ย ยางก็หมด โอ้ โทรศัพท์งานเข้าแล้ว เอาครับผม สวัสดีครับ โอ้ ครับ วันนี้เปลี่ยนยางรถไถเฟืองรูดจากลูกพี่เชียน แล้ววันนี้มาเปลี่ยนยางครับเนี่ย เปลี่ยนอยู่สนาม ไม่มีเวลาไปทำนะครับ ทำในเมืองเพราะว่ารถไถยางไม่ดี ซื้อมาเปลี่ยนหน้างานเลย ได้จากนครสวรรค์นะครับ มาเปลี่ยนช่วยเนี่ย เอา โมบายเลยนี่ของเรา ของแท้ ท่านผู้ชมเอ้ย มาจากนครสวรรค์ จวดจาดจวดจาด เอา โอ้ เสียงดังแฮงจะหน่อย จวดจาดจวดจาด เอา ท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อครับ ว้าย เปลี่ยนทั้งสองคันเลย เอา เติมน้ำมัน